การนำเข้าส่งออกออนไลน์แบบซื้อมาขายไป จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนที่สูง โดยเฉพาะในเรื่องของการสต็อกสินค้า เพื่อให้ตรงกับคอนเซปต์ใครๆก็ทำได้ ผู้สอนก็จะมานำเสนอเทคนิควิธีการนำเข้าออนไลน์ โดยการขายแบบ Pre-Order และส่งออกออนไลน์ด้วยเทคนิคการขายแบบ Dropship ค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาเริ่มต้นกับเทคนิคการนำเข้าที่ใช้เงินลงทุนต่ำที่สุด นั่นก็คือวิธีการขายแบบ Pre-Order ค่ะ ซึ่งอธิบายได้ง่ายๆว่าการ Pre-Order นั้นก็คือการรับฝากซื้อสินค้า โดยผู้สอนจะได้นำเสนอวิธีการรับฝากซื้อสินค้าจากเว็บไซต์ในเครือของ Alibaba ที่จีน ก็คือ เถาเปา ดอท คอม ทีมอล ดอท คอม และ เอลิเอ็กเพรส ดอท คอม ค่ะ และก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการเปิดร้าน Pre-Order ผู้สอนก็อยากจะอธิบายกระบวนการซื้อขายแบบ Pre-Order ให้ได้เข้าใจกันก่อนค่ะ โดยในกระบวนการจะประกอบไปด้วยผู้ซื้อ ร้าน Pre-Order Shipping และผู้ขายใน เถาเปา ดอท คอม ทีมอล ดอท คอม และ เอลิเอ็กเพรส ดอท คอม ค่ะ การซื้อขายจะเริ่มต้นเมื่อผู้ซื้อสั่งซื้อสินค้าไปยังร้าน Pre-Order จากนั้นร้าน Pre-Order ก็จะรวบรวมรอบการสั่งซื้อแล้วส่งไปยัง Shipping Shipping ก็จะจัดการสั่งซื้อสินค้าตามออเดอร์ไปยัง เถาเปา ดอท คอม ทีมอล ดอท คอม หรือตามเว็บไซต์ที่ผู้ซื้อระบุ จากนั้นผู้ขายใน เถาเปา ดอท คอม หรือ ทีมอล ดอท คอม ก็จะจัดส่งสินค้าไปยังคลังสินค้าของ Shipping ที่ประเทศจีน หลังจากได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้ว ชิปปิ้งก็จะรวบรวม คัดแยก และนำส่งไปยังร้าน พรีออเดอร์ต่างๆ ที่ประเทศไทย ในกรณีของเว็บไซต์ AliExpress ร้าน Pre-Order สามารถสั่งซื้อโดยตรงกับผู้ขาย และผู้ขายก็สามารถส่งสินค้าไปยังร้าน Pre-Order ได้โดยตรง เมื่อสินค้ามาถึงร้าน Pre-Order แล้ว ร้าน Pre-Order ก็จะทำการคัดแยกและจัดส่งให้ผู้ซื้อแต่ละราย โดยข้อแตกต่างของการนำเข้าสินค้าออนไลน์มาขายและร้าน Pre-Order นั้นจะแตกต่างกันตรงที่ผู้ซื้อได้ชำระเงินมาก่อนแล้ว เมื่อสินค้ามาถึงแล้วผู้ซื้ออาจจะชำระแค่ค่าจัดส่งสินค้าเพิ่มเติม หรืออาจจะไม่ต้องชำระค่าขนส่งใดๆ เนื่องจากร้าน Pre-Order ได้คำนวณไว้เรียบร้อยแล้ว เอาละค่ะ เรียนรู้ทฤษฎีกันมามากแล้ว เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อน เรามาเข้าสู่ขั้นตอนการเปิดร้าน Pre-Order กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาหาสินค้าที่ใช่กันค่ะ โดยให้คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ เถาเป่า ดอท คอม ทีมอล ดอท คอม แล้วก็ อลิเอ็กซ์เพรส ดอท คอม นะคะ ขั้นตอนนี้ให้คุณสำรวจสินค้าในเว็บไซต์ต่างๆเหล่านี้ค่ะ ว่าคุณชอบสินค้าชนิดไหน มีความรู้ความสนใจในสินค้าชนิดไหน ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ผู้สอนเองมีความชอบในสินค้าเด็กค่ะ ก็จะทำการค้นหาสินค้าเกี่ยวกับเด็ก ซึ่งปัจจุบันเราสามารถพิมพ์ภาษาอังกฤษ เพื่อค้นหาสินค้าในเถาเป่า ทีมอล และ อลิเอ็กซ์เพรส ดอท คอม ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะปรากฏสินค้าสำหรับเด็กขึ้นมาค่ะ จะเห็นว่ามีสินค้าที่น่าสนใจให้เรานำไป Preorder เยอะแยะมากมายเลย สำหรับความแตกต่างของทั้งสามเว็บไซต์นี้นะคะ ผู้สอนมีข้อสรุปสำหรับทั้งสามเว็บไซต์ก็คือ ถ้าเราต้องการ Preorder สินค้าที่มีราคาถูกคุณภาพพอใช้ได้ ก็ให้เลือกที่เว็บไซต์ เถาเป่า ดอท คอม ค่ะ แต่ถ้าต้องการสินค้าที่มีคุณภาพหน่อย มี เป็นสินค้าประเภทลิขสิทธิ์ ก็ให้เข้ามาหาที่ ทีมอล ดอท คอม ค่ะ ส่วน อลิเอ็กซ์เพรส ดอท คอม นั้น ผู้สอนชอบที่จะสั่งซื้อสินค้าจากที่นี่ เพราะว่าสามารถที่จะส่งถึงหน้าบ้านเราได้เลยค่ะ ในกรณีที่เราสั่งซื้อสินค้าในจำนวนน้อยๆ แล้วก็ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท เราก็จะไม่โดนภาษีด้วยหลังจากที่เราหาสินค้าที่ใช่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาหาชิปปิ้งที่ชอบกันค่ะ เพื่อที่จะใช้บริการชิปปิ้งเหล่านี้ในการนำเข้าสินค้าจากเว็บไซต์และร้านค้าที่เราต้องการ โดยเราจะใช้ Google นี่แหละค่ะในการค้นหารายการผู้ให้บริการ คำที่เราใช้ค้นหาก็อาจจะเป็นคำว่า ชิปปิ้งจากจีน หรืออาจจะใช้คำว่า นำเข้าสินค้าจากจีนก็ได้ค่ะ จะปรากฏรายชื่อของเว็บไซต์ผู้ให้บริการนำเข้าสินค้าจากจีน สำหรับวิธีการคัดเลือกนั้น ผู้สอนแนะนำว่าให้คัดเลือกผู้ให้บริการที่จดทะเบียนบริษัท และก็มีคลังสินค้าในประเทศจีน หลายๆคนหลังไมค์เข้ามาถามผู้สอนว่าใช้ชิปปิ้งจากที่ไหน ซึ่งในหนังสือผู้สอนก็ได้แนะนำไว้ แต่ณที่นี้ผู้สอนอยากจะแนะนำว่าให้คุณทดลองเข้าไปใช้บริการชิปปิ้งแต่ละแห่ง โดยพิจารณาจากความชอบของคุณเอง ซึ่งคุณสามารถเข้าไปรีวิวหรือโทรไปสอบถามก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าการพูดคุยก็จะทำให้ทราบการให้บริการเบื้องต้นด้วย และชิปปิ้งบางรายก็เหมาะกับการสั่งสินค้าบางชนิด ชิปปิ้งบางแห่งถนัดการนำเข้าสินค้าชิ้นใหญ่ๆ แต่ชิปปิ้งบางแห่งก็ถนัดการนำเข้าเสื้อผ้าอย่างนี้ค่ะ เป็นต้น หลังจากที่หาสินค้าที่ใช่และชิปปิ้งที่ชอบได้แล้ว ก็จะทำให้คุณทราบข้อมูลของสินค้า แล้วก็ข้อมูลของค่าขนส่ง ทำให้คุณนำข้อมูลเหล่านั้นนำมาเปิดร้านค้า Preorder ได้แล้ว โดยการเปิดร้านค้าออนไลน์นั้น คุณสามารถเปิดร้านค้าออนไลน์ได้ฟรีจากผู้ให้บริการต่างๆ โดยคุณอาจจะค้นหาจาก Google ค่ะ ด้วยคำว่าเปิดร้านฟรี หรือถ้าให้ผู้สอนแนะนำ ก็คือเว็บไซต์เทพช็อปค่ะ ซึ่งเว็บไซต์แห่งนี้ให้บริการเปิดร้านค้าออนไลน์มานานพอสมควร และมีฟังก์ชันต่างๆให้คุณได้เลือกใช้มากมาย อีกทั้งร้านค้าฟรีก็สามารถเปิดได้ตลอดชีวิต ไม่มีเงื่อนไขจุกจิกในการเปิดร้านค้าก็ทำได้ง่ายๆค่ะ มีแค่สามสเต็ปแค่นั้นเอง ก็คือ หนึ่ง กรอกข้อมูล ตรงนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มกรอกข้อมูลนะคะ เช่น ชื่อร้านค้าของคุณ ยู อาร์ แอล แต่ว่าในโดเมนของร้านค้าฟรีก็จะเป็น ลนวช็อป ดอท คอม ถ้าคุณต้องการเป็นโดเมนของตัวเอง คุณก็อาจจะต้องใช้บริการเสริมค่ะ บริการเสริมในที่นี้ก็จะมีการจดโดเมน แล้วก็มีการออกแบบหน้าร้านให้ด้วย สเต็ปที่สองก็คือเลือกเทมเพลตสำหรับร้านค้าค่ะ แล้วก็มาดูกันว่ามีรูปแบบยังไงบ้าง ซึ่งเราสามารถคลิกปุ่มเลือกรูปแบบนี้ก็จะได้เทมเพลตนั้นมาใช้เลยค่ะ สำหรับสินค้าตัวอย่างที่ผู้สอนเลือกก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับเด็ก เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกเทมเพลตที่ดูน่ารักน่ารักหน่อย ก็เลือก My Mint ค่ะ จากนั้นก็เข้าสู่ข้อตกลงค่ะ แล้วก็อ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ก็คลิกปุ่มเปิดร้านค้าออนไลน์ค่ะ เมื่อเปิดร้านค้าออนไลน์เสร็จแล้ว เราก็ให้เรานำรายการสินค้าที่เราต้องการ Pre-Order มาใส่ไว้ในร้านค้าออนไลน์ของเราค่ะ ซึ่งราคานั้นเราจะทราบต้นทุนได้ยังไง เราก็ต้องส่งราคานี้ ไปให้ชิปปิ้งค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เราก็จะประเมินราคาได้จากชิปปิ้ง คัดลอกลิงก์ค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว ชิปปิ้งเขาจะให้เราคัดลอก ยู อาร์ แอล ของสินค้า แล้วก็ส่งให้เขาหรือบางรายก็จะให้เรากรอกข้อมูลได้เลยค่ะ นี่ค่ะก็จะมีราคาคร่าวๆขึ้นมาให้เรา อีกวิธีที่จะทำให้เราคำนวณต้นทุนแล้วก็ราคาสินค้าได้ก็คือ ให้คุณมาที่เมนูค่าขนส่งค่ะ ในทุกๆเว็บไซต์ของ ชิปปิ้งนะคะ จะมีเกี่ยวกับอัตราค่าขนส่งนี้ไว้ แล้วเขาก็จะบอกวิธีการคำนวณค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะคะ ซึ่งทำให้คุณนำราคาสินค้านี้ไปไว้ในร้าน Pre-Order ไว้ได้ ค่ะ สำหรับวิธีการ Pre-Order นี้ผู้สอนก็ขออธิบายไว้เท่านี้ก่อนนะคะ หากมีข้อสงสัยในการคิดต้นทุนราคาสินค้า ผู้สอนแนะนำว่าให้คุณติดต่อสอบถามชิปปิ้งได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างมีประสบการณ์สูง ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการส่งออกออนไลน์ด้วยวิธีการแบบ Dropship ค่ะ เริ่มต้นผู้สอนจะขออธิบายเกี่ยวกับ Dropship Model กันก่อนค่ะ ซึ่งขออธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆก่อนว่า Dropship ก็คือการขายสินค้าโดยที่เราไม่ต้องมีสินค้าเป็นของตัวเอง หรือเป็นการขายสินค้าให้กับคนอื่นค่ะ อธิบาย Dropship Model ตามภาพนะคะ ขั้นตอนแรกลูกค้าก็จะสั่งซื้อสินค้าไปยังร้านค้าของเรา จากนั้นเราก็จะส่งรายการสั่งซื้อสินค้าไปยังเจ้าของสินค้าหรือที่เราเรียกว่า Dropshipper ในภาพก็คือปุ่มสีฟ้าๆนี่นะคะ ซึ่งเมื่อ Dropshipper ได้รับรายการสั่งซื้อแล้ว เขาก็จะจัดส่งสินค้าไปยังลูกค้าให้เราเลยค่ะ โดยที่ในหน้าพัสดุจะแจ้งว่าเป็นสินค้าที่ส่งจากร้านค้าของเราค่ะ จาก Dropship Model นี้ ผู้สอนก็จะได้นำมาแนะนำวิธีการเป็นนายหน้าขายสินค้า หรือเป็นนายหน้าส่งออกในอาลีบาบาให้ทุกๆคนได้รับทราบเทคนิคนี้กันนะคะ ซึ่งเทคนิคการขายแบบ Dropship นั้น เราก็จะวนเวียนอยู่ในเว็บไซต์ Alibaba กันนี่แหละค่ะ โดยเราจะหา Dropshipper ก็คือเจ้าของสินค้าจาก Alibaba แล้วเราก็จะขายสินค้านั่นแหละค่ะ ใน Alibaba เหมือนกัน มาดูวิธีการกันค่ะ เริ่มต้น เราก็ค้นหาด้วยคำว่า Dropshipping ค่ะ จากนั้นก็เลือกประเทศค่ะ ซึ่งการที่เราต้องการส่งออก เราก็ต้องการ Dropshipper ในประเทศไทยใช่ไหมคะ เราก็เรียก เราก็เลือกประเทศไทยค่ะ รายการผู้ขายที่ปรากฏในที่นี้ ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเจ้าของสินค้าที่ต้องการให้นายหน้านำสินค้าของพวกเขาไปขาย หน้าที่ของคุณก็คือเข้าไปติดต่อเจ้าของสินค้าเหล่านี้ และนำเสนอว่าคุณจะนำสินค้าของพวกเขาไปขายยังไง เมื่อเจรจากันเรียบร้อยแล้ว คุณก็นำสินค้ามาโพสต์ขายใน Alibaba ตามข้อตกลงที่คุณจะตกลงกับ Dropshipper เช่น อาจจะหลีกเลี่ยงการใช้คีย์เวิร์ดคำเดียวกัน หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ คุณอาจจะขายในเว็บไซต์อื่นๆก็ได้ค่ะ ซึ่งไม่ใช่เว็บไซต์ alibaba dot com โดยเราสามารถดูลำดับความนิยมของเว็บขายส่งทั่วโลกได้จาก alexa dot com ค่ะ ซึ่งณที่นี้ เว็บไซต์ที่รองจาก alibaba dot com ก็คือ trade india dot com อี ซี ยี่สิบเอ็ด ดอท คอม อี ซี plaza dot net และเว็บไซต์อื่นๆนะคะ สำหรับเทคนิคการขายแบบ Pre-Order และการส่งออกแบบ Dropship ผู้สอนก็ขอจบการบรรยายไว้ณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ